ผลการเสี่ยงก็ถือว่าทีมคู่จากยุโรป จะได้เสิร์ฟก่อนนะครับโดยจาก นักกีฬาจากโปแลนด์ครับโอ้โหเสิร์ฟซ้ายด้วยนะครับสำหรับคนนี้ ลูกนี้เสิร์ฟหลุดออก ท้ายโต๊ะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่สอง โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีต้นราชนาวี โอ้โหลูกนี้เตะ เปิดไม่ขึ้นนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทย เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งรอบรองชนะเลิศนะครับ ถ้าชนะจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในคืนนี้นะครับ กีฬาโปแลนด์เสิร์ฟ เสิร์ฟดีเปิดซ้ายชงขวา โอ้โหโรมาเนียยังเปิดขึ้นมาได้โปแลนด์ เปิดเองโอ้โหแก้ไขถูกเน็ตแล้วก็ออก นอกโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ แต้มที่สามของจากนักกีฬาจากยุโรปโปแลนด์เสิร์ฟหลุด ออกท้ายคอร์ต เสิร์ฟครั้งที่สอง ซ้ายจากโปแลนด์ โอ้ถูกเน็ตโอ้โหเป็น double fault นะครับโอ้ถูกหัวเน็ตแล้วก็ถือว่าเสียนะลูกเสิร์ฟ โอ้สกอร์ไม่ขึ้นนะครับ ต้องรออ่าโอเคสกอร์ขึ้นแล้วครับทีมชาติไทย เสิร์ฟไปที่เท้าซ้ายเก่งเปิดชงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหโอ้ส่งเต็มโต๊ะนะครับลูกนี้ข้ามป้าย ไม่มีปัญหาสำหรับชุดแรกในเกมรับของทีมชาติไทย ชุดต่อไปจะเป็นทีมชาติไทยได้เสิร์ฟ เสิร์ฟโดยเก่งบ้านมะขามนะครับ ซ้ายบ้านมะขามโอ้โหจี้ไป โอ้โหผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเอ็ดบอลนะครับ ต้องเสิร์ฟใหม่ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่หนึ่งนะครับ โอ้เน็ตนะครับถือว่าเสียสิทธิ์ในครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ ต้องเสิร์ฟครั้งที่สองคะแนนนำอยู่ที่สี่ต่อศูนย์ โอ้ลูกนี้เอ็ดบอลนะครับ จะได้เสิร์ฟ อีกครั้ง หนึ่งใน ลูกที่สองนะครับถ้าเป็นเอ็ดบอลในครั้งที่สองจะได้เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีโปแลนด์ชงได้เข่าลูกนี้ โอ้โหเขาหลอกครับ โอ้เขาเปิดมาแล้วเขาใช้เข่าเล่นแล้วก็เขากะว่าจะใช้ลูกปาดแต่ว่าลูกมันข้ามเน็ตไปพวกเรากะไป คิดว่า เขาถ้าถูกบอลแล้วเราอาจจะมีโอกาสรับได้โอ้ เก่งเสิร์ฟหลุดออกเส้นข้าง ขอบโต๊ะนะครับ ไทยนำอยู่สี่ต่อหนึ่ง เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับ เก่งบ้านมะขาม จี้ไปเท้าขวาอืม โอ้โหจี้ไปที่เท้าขวาของนักกีฬาจากโรมาเนียนะครับ เปิดไม่ขึ้นครับคะแนนคือนำเป็นห้าต่อหนึ่ง โอ้ถือว่า สายบ้านมะขามลูกเมื่อกี้ยังสั่งได้นะครับลงเท้าขวา เสิร์ฟครั้งที่สองของแต้มนี้ โอ้เป็น double fault นะครับเสิร์ฟเสียสองครั้งเราจะเสียแต้มนะครับเป็นแต้มของทีมฝั่งยุโรป เก่งเสิร์ฟแต้มสุดท้ายของชุดนี้ ห้าต่อสองโอ้โหจี้ไปที่เท้าขวา โอ้ โอ้ถือว่ายังเป็นจุดบอดของนักกีฬาเทคบอลโรมาเนียนะครับเปิดเท้าขวาลูกแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็น แต้มของทีมชาติไทย ชุดต่อไปจะเป็น ฝั่งยุโรปจะได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟโดยนักกีฬาเทคบอลจากโรมาเนีย จุดเด่นของเขาคือลูกศีรษะนะครับ โอ้ลูกนี้ เสิร์ฟ หลุดออกขอบโต๊ะไปนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ด้วยหัวดีก็โหยเก่งบ้านมะขาม โอ้ โอ้ของเราพยายามจะฟ้องว่านักกีฬาของโรมาเนียคนนั้นถือว่ามีความเก๋านะครับเขาพยายามใช้ลูกฟุตบอลเช็ดเสื้อเพื่อถูกเหงื่อนะครับ เพราะว่าลูกเทคบอลถ้าถูกเหงื่อเนี่ยเวลาถูกสัมผัสโต๊ะเนี่ยลูกจะวิ่งไวขึ้นนะครับ เอาเปิดขึ้นมาได้ชงด้วยขวาต้องจบให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเล่นตามเกมของเรานะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีเทคนิคของเขานะครับสำหรับทีมโรมาเนียคนนี้ถือว่า เป็นนักกีฬาเทคบอลที่มีประสบการณ์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็เทคนิคของเขาอีกอย่างที่เคยเห็นหลายๆครั้งคือเขาจะใช้ลูกฟุตบอลเช็ดเสื้อซึ่งมีเหงื่อนะครับที่มีเหงื่ออยู่ทำให้ลูกฟุตบอลเปียกนะครับ พอเปียกเสร็จปุ๊บลูกสัมผัสโต๊ะนะลูกจะวิ่งไวขึ้นอีกนิดนึงนะครับดูลูกหัวเขา เปิดขวาชงซ้าย เก่งมันมาขามเตะถูก หัวเน็ตไม่ลงโต๊ะนะเป็นแต้มของ ฝั่งยุโรปตามมาอยู่ที่สามต่อแปด เป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งอยู่นะครับที่กำลังชมอยู่นี้รอบรองชนะเลิศ เปิดขวาชงซ้าย โอ้โห โอ้ถือว่าสองซ้ายของเราค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะครับ ไม่ต้อง ถือว่าถ้าลูกเข้าจุดแล้วโอกาสรับค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับลูกทำของเก่งบ้านมะขาม โอ้รอบดึกๆต้อง ติดตาม ชมและเชียร์นักกีฬาเทคบอลไทยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของของการแข่งขันนะครับ ทั้งสามประเภทเราจะชิงกันในคืนนี้เลยนะครับทั้งสามประเภท นะลองติดตามดูเราอาจจะติดตามได้หลายๆช่องทางนะครับ เก้าต่อสาม ต้นเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟหลุดออกท้ายโต๊ะ ยังหาจังหวะเสิร์ฟอยู่นะครับสำหรับ Phakpong เดชเจริญ ต้นราชนาวี เก้าต่อสามลูกนี้เสิร์ฟดีเปิดขวาชงด้วยอกโรมาเนียลูกนี้แก้ไขไม่ลงโต๊ะ โอ้ขึ้นหลักสิบไปแล้วนะครับ ทีมชาติไทย สิบ ต่อสาม ต้นเสิร์ฟโปแลนด์ลูกนี้โอ้โห โอ้ถือว่าถ้าเสิร์ฟ เข้าจุดก็เปิดยากนะครับสำหรับลูกเสิร์ฟของ Phakpong เดชเจริญ สิบเอ็ดต่อสาม ลูกนี้เสิร์ฟติด เน็ต ต้องเสิร์ฟครั้งที่สอง เสิร์ฟดีโอ้โห โอ้โหเปิดไม่ขึ้นนะครับ จบการแข่งขันในเซตที่หนึ่งในรอบรองชนะเลิศทีม ชาติไทยชนะไปก่อนสิบสองต่อสาม ก็ ถือว่า เป็นงานที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับ ต้นและเก่งนะครับ นักกีฬาสองชาติด้วยกันนะครับ ที่นักกีฬาสูงๆที่ มัดมัดผมเนี่ยเป็นนักกีฬาจากโปแลนด์นะครับสำหรับนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่เจ้าเนื้อนิดหนึ่งจะเป็นนักกีฬาจากโรมาเนียนะครับเซตที่สอง เก่งจะได้เสิร์ฟก่อน เสิร์ฟหลุดออกท้ายคอร์ดไปนะครับ ลูกนี้โอ้โหเป็น double fault นะครับเป็นแต้มของทีมฝั่งยุโรป ขึ้นนำไทยเป็น หนึ่งต่อศูนย์ ลูกเสิร์ฟฝ่าเท้า เสิร์ฟดีเปิดดีชงเอง โหพยายามเกิดมาต้นยังเก็บไว้ได้ โอ้โหจบที่เก่งบ้านมะขามลูกนี้ โอ้ถ้าเข้าจุดแล้วก็ไม่ต้องสืบเลยครับว่าลูกฟุตบอลจะหายไปไหนนะครับ พื้นสนาม ของกีฬาเทคบอลนะครับก็ จริงๆกติกาเขาว่าไว้ว่าอย่างน้อย สิบสองคูณสิบหก เมตรนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ที่ฝ่ายทางฟรีเทคเขาจัดเนี่ยโอ้โหมันจะขยาย สนามมากขึ้นนะครับเป็น เอ่อโอ้ลูกนี้ล้นนะครับ กำลังจะพูดเรื่องสนามนะสนามตอนนี้กติกาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ น่าจะขยายเป็น สิบหกคูณสิบแปด เมตรอะไรประมาณนั้นนะเนื่องจากว่า จะมีพื้นที่ไล่ลูกมากขึ้นนะครับ โอ้โหลูกนี้เน็ตอีกแล้วนะครับสำหรับเก่ง โอ้โหแต้มสุดท้ายแล้วเป็นการเสิร์ฟลูกที่สองของแต้มนี้ บุญคุ้มทิพวงศ์ เสิร์ฟดีเอาแล้วครับชงเองกินเองโดยลูกหยอดเก่งเข้ามาเก็บขึ้นมาได้ต้น โอ้โหโอ้โห โอ้โห จับด้วยเข่าแล้วก็จบด้วยหลังเท้าซ้ายนะครับ คะแนนตามอยู่มาที่สองเท่ากัน โอ้กีฬาเทคบอลถือว่าเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ประมาทไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเกมค่อนข้างที่จะสั้นนะครับเกมค่อนข้างที่จะสั้นจะจบที่แค่สิบสองคะแนนเองนะครับ โปแลนด์เสิร์ฟ เออเสิร์ฟหลุดออกท้ายโต๊ะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่สองนะครับ เป็นนักกีฬาดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของโปแลนด์นะครับคนนี้ เสิร์ฟดีเปิดซ้ายชงขวา เก่งบ้านมะขามโอ้โห ข้ามป้ายไปอีกสองป้ายเลยนะครับลูกนี้ขึ้นนำเป็นสามต่อสอง ซ้ายจากโปแลนด์เสิร์ฟ เสิร์ฟดีต้นเปิดซ้ายยกด้วยขวา โอ้โหลูกนี้เอ็ดบอลนะครับถูกขอบโต๊ะนะครับ เอ็ดบอลเอ็ดบอลก็หมายถึงว่าเป็นการเล่นเริ่มเล่นใหม่ในแต้มนั้นนะครับคือจะล้างล้างการเสิร์ฟครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองออกไปหมดนะครับก็จะได้มาเสิร์ฟครั้งที่หนึ่ง ในการตีโต้นะครับถ้าเกิดการถ้าเกิดการเอ็ดบอลนะครับแต่ว่าถ้าลูกเสิร์ฟถ้าเกิดการเอ็ดบอลเนี่ยถ้าเอ็ดบอลติดต่อกันสองครั้งถือว่าเสียสิทธิ์ครั้งที่หนึ่งนะครับ เก่งมันมะขามลูกนี้โอ้โห ถูกปลายโต๊ะแล้วลูกวิ่งค่อนข้างจะไวนะครับโอ้โหนักกีฬาเทคบอลจาก โรมาเนียพยายามจะไปเก็บนะแต่ว่า ไม่ขึ้นครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสี่ต่อสอง โอ้โหเกมเสิร์ฟยังอยู่ที่ฝั่งยุโรปอยู่นะครับเสิร์ฟโดยซ้ายจากโปแลนด์ โอ้โหลูกนี้ติดเน็ต ต้องเสิร์ฟครั้งที่สองนะครับ โอ้โหเป็นดับ double fault ครับส่งแต้มง่ายๆให้กับทีมชาติไทยนะครับเสิร์ฟเสียสองครั้งจะถือว่าเสิร์ฟเสียแต้มนะครับ คะแนนตามอยู่ที่สองต่อห้า เสิร์ฟหลุดออกท้ายโต๊ะอีกแล้วนะครับสำหรับ นักกีฬาจากโปแลนด์ ลูกนี้ดูว่ายังไง เสิร์ฟดีเก่งบ้านมะขาม โอ้โหเอาแล้วยังเก็บขึ้นมาได้ดูว่าเขาจะแก้ไขอย่างไร ใช้ลูกอกลงโต๊ะมาลูกนี้ต้องเป็นหัวแล้วครับสำหรับเก่งโอ้หัวหยอดแต่ว่าเขายังเก็บขึ้นมาได้ รู้ว่าเขาจะใช้เท้าโอ้โหแต่ว่าหลุดออกท้ายขอบโต๊ะ โอ้ เป็นแต้มของทีมชาติไทย โอ้ โอ้เขาก็ถือว่าเหนียวนะของเราก็จุดเด่นของเก่งก็จะมีลูกเตะเท้าซ้ายแล้วก็ถ้าคู่ต่อสู้สามารถเก็บลูกเตะเท้าซ้ายได้เก่งก็จะมีลูกหัวเนี่ยครับที่เป็นอาวุธรองนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่ากติกาของเทคบอลว่าไว้ว่าถ้าเราข้ามด้วยเท้าซ้ายไปแล้ว เรา ถูกตีโต้กลับมาแล้วก็เราจะเล่นเท้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับต้องใช้ทักษะอย่างอื่นแทนเนี่ย แบบรูปแบบเมื่อกี้นะครับที่ลูกแรกที่เก่งเตะเท้าซ้ายไปแล้วเขารับได้กลับมาเสร็จปุ๊บเก่งต้องเล่นทักษะอย่างอื่นซึ่งเก่งจะเลือกใช้ทักษะหัวนะครับเป็นอาวุธรองของเก่งนะครับ โอ้เสิร์ฟดี อือผู้ตัดสินบอกว่าเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำต่อเป็นเจ็ดต่อสาม โอ้เสิร์ฟมาแล้วครับสำหรับ Phakpong เดชเจริญหลังจากแมตช์ที่ผ่านมาลูกเสิร์ฟยังไม่ค่อยมา มาอีกแล้ว โอ้สองครั้งสองแต้มแต้มนำห่างเป็นแปดต่อสาม โอ้จับจุดเสิร์ฟได้แล้วครับสำหรับ Phakpong เดชเจริญ โอ้โหลูกสามก็ดูว่าเล่นเอง เก่งยังเก็บขึ้นมาได้ต้องเปิดขวาเสร็จลงซ้ายโอ้โหชงล้น โอ้เป็นแต้มของคู่ยุโรปนะครับ ทักษะเทคบอลก็หนึ่งคนนะจะเล่นซ้ำทักษะไม่ได้อย่างลูกเมื่อกี้เก่งจับเท้าซ้ายเสร็จต้องชงด้วยเท้าขวานะครับหรือว่าจับจับด้วยเท้าขวาแล้วต้องชงด้วยเท้าซ้าย ถ้าเบิ้ลเท้าซ้ายสองครั้งถือว่าเสียนะครับ ลูกศีรษะมาเก่งเปิดขวายกซ้าย โอ้ลูกนี้เป็นเอ็ดบอลนะครับ ถูกขอบโต๊ะ ถูกขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทางนะครับ แต่ถ้าถูกข้างโต๊ะ ซึ่งข้างโต๊ะนะเขาเลยเรียกว่าเป็น side ball ถ้า side ball เนี่ยเราจะเสียแต้มนะครับถ้าเป็น edge ball ถูกขอบโต๊ะแล้วลูกเด้งขึ้นแล้วเปลี่ยนทิศทางเนี่ยถือว่าเป็นลูก edge ball นะครับ ดูโรมาเนียเสิร์ฟมา หลุดหลุดออกท้ายคอร์ตแต้มตามไทยอยู่ที่สี่ต่อแปด โรมาเนียเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟโอ้โหลงไปโต๊ะแต่ว่าเรายังเก็บขึ้นไม่ได้โอ้โหต้นจบจนได้อยู่นะครับ โอ้โห ถ้าโอกาสเก่งมาเป็นตัวรับเนี่ยก็จะเป็นซ้ายจากอุดรจะเป็นคนทำลายเกมนะครับแต่ถ้าต้นเป็นคนรับเนี่ยเก่งก็จะใช้ซ้ายจาก กมะขามเนี่ย ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะ โอ้เป็น double fault นะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยขึ้นนำสิบ
สิบหกสิบหก นี่สิบสี่
ที่ลองชมอยู่นี่เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับเซตที่หนึ่งเราชนะไปก่อนนะครับ ต้นโอ้โห ลูกนี้ชง ค่อนข้างที่จะเข้าในพื้นที่ของโต๊ะและค่อนข้างที่จะเล่นยากเป็นแต้มของ ยุโรปนะครับ คะแนนตามมาอยู่ที่ห้าต่อสิบ เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับเซตที่หนึ่งเราชนะไปก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ ถ้าเซตนี้เราชนะก็จะสู่รอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับ โรมาเนียเสิร์ฟด้วยศีรษะ เอาแล้วครับหลุดออกท้ายคอร์ด เป็น double fault โอ้ถือว่าเราขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ กลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟโดยเก่งบ้านมะขามนะครับ บุญคุ้มทิพวงศ์ โอ้เสิร์ฟดีเปิดขวาชงด้วยอก ลูกทำมาแต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่ต้นยังเก็บได้เปิดซ้ายชงขวา ชงล้นโอ้เป็นถือว่าเล่นลูกล้ำแดนนะครับ เป็นแต้มของฝั่งยุโรปนะครับ สำหรับทีมชุดดำนี่มาจากยุโรปทั้งสองคนนะคนที่กำลังรับนี่มาจากโปแลนด์นะครับคนอีกคนหนึ่งมาจากโรมาเนียนะครับ เก่งโอ้โหเสิร์ฟดี โอ้จบการแข่งขันในเซตที่สองทีมชาติไทยชนะไปสิบสองต่อหก เข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศในคืนนี้แล้วนะครับสำหรับ Phakpong เดชเจริญแล้วก็ เก่งบ้านมะขาม